ระวังเอาไว้ระวังตูดนายจะโดนเล่น เล่นตัวผู้หญิงเมื่อไหร่ระวังตูด
<laughs>
ระวังตูดตัวนั้นจะโดนเล่น
ตัว ให้ล้างจาน
ไม่สนเลยเพื่อน
กูไม่
ให้แกข้าแล้วข้าจะล้างไงเนี่ย
มาเร็ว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 กูยังไม่กินข้าวเลยทำเลย
ล้าง เหี้ยแค่สามใบยังไม่ให้ยังไม่อยากตังกูเขาสั่งกูต่อเลยโอ้โห
กูยังไม่ได้กินข้าวเลยเพื่อนเร็ว
มันไม่ได้
ไม่เกิดตั้งแต่
จริง
ล้างจานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเพื่อน
ๆอยากไม่รู้อ่ะสอนทุ่มเล่นต่อเลยไอ้สัตว์แต่กูหาจะ หาสไลด์ใหม่แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มีไหมนะ
อะไรเก่ามันพังเหรอ
ไอ้
อืมล้างจานอีกนานเท่าไหร่เพื่อน
หมด บอกให้ล้างจานนะ ล้างสุดๆเลย
ล้างจานนานเท่าไหร่เพื่อน
กูใช้โอโม่ล้างแม่งดีไหมนะ
โอโม
สะอาด
โอโมสะอาดสะอาดสะอาดเหลือเกินโอโม
ลอกมาสะอาดมาก เออ
โอโม่ต้องใช้โอโม่เท่านั้นน้ำยาซักผ้าสามารถขัดจานได้โอโม่เท่านั้น
ไป เหอะเดี๋ยวกู search อากูแบบ
อากูไซยา อากูนี่กูไซยา เพื่อนไหนมึงขอจะไม่ตายชั้นแรกมึงโดนชั้นแรกชั้นสองไงวะไอ้สัส
มึงปั้น เท้ากู
มึงแหลกนี่ว่ะ
อ้าว
มึงตายแล้วเว้ย
ตายเพราะอะไรวะ
ก็ตายเพราะกล่องแหละ
อ้าวกูตายเพราะอะไร
ตายเพราะกล่อง
โดนดักหน้าดักหลังไอ้สัตว์
แม่งตายเพราะ
ไอ้เสียงกู
มันหนักกว่าตายเพราะกุ้งเลยเว้ยเพื่อนกูก็คิดแบบ
เห็นว่ากูก็หนีกุ้งได้อะ
มึงหนีกุ้งได้แต่มึงไปตายเพราะตัวอื่นนะเว้ยแต่มึงก็ตาย
วิธีแรก
เพราะตัวอื่นไม่ต่างจากกุ้งเท่าไหร่อะ
แล้วไม่ซื้อโมเติมให้ด้วยนะ
นาวินมึงล้างจานนานแค่ไหน
ยังไม่เริ่มล้างเนี่ยกูต้องใช้วิทยายุทธผสมน้ำ
ต้องใช้ฮะ
มึงล้างจานนานแค่ไหน
ก็ใช้วิทยายุทธแทงเข้ารุด
เกย์เชื่อกู
มีเลิกเกมแล้วเพื่อนเลิกเกมแล้วเราเลิกเกมหมาแล้วเพื่อน
มันก็ได้เกมมา
เร็วเพื่อนเร็วๆตอนนี้ไอ้โต้งไม่ไหวแล้วไอ้โต้งกำลังเข้า
นี่
ออกรีบรออยู่ไอ้โต้งกำลังเข้ารีบออกรีบอยู่ในเพื่อนเร็วๆไอ้โต้งไม่ไหวแล้วเพื่อน
ฮะ เข้ามาแล้วแต่ว่าอยู่ในเซิร์ฟเวีย
มันก็อยู่ในเซิร์ฟวีอ่ะมันก็เข้าเซิร์ฟวีไอ้โต้งดีสัส
อ้าวไอ้เหี้ย โอ้
รับ add เร็วรับ add เร็วรับ add เร็ว
มันรับ add มึงหรอก
ไม่ได้
หนู add คุณก็ได้นะถ้าหนูเป็นเบอร์รี่บอย
ต้องเอาต้องมาเอา โอ้ย
ไอ้พวก
ตัวเหี้ยอะไร
ขี้
ตัวเหี้ยอะไร
แม่เป็นไงไอ้เหี้ยอีนี่ไอ้โต้งไอ้โต้งไอ้เหี้ยหยุด
หยุดได้แล้ว หยุดเลือนแบบนี้ได้แล้วหยุดเลือนได้แล้ว
ธันวามึงอดนะตอนที่ผู้ชาย
โอ้ยแย่จังไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนเพศเอา <laughs> เดี๋ยวใช้มุกคือเปลี่ยนเพศเอา
ต้องเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวใช้
หมาเป็นผู้หญิง
เปลี่ยนเพศเอาเดี๋ยวใช้มงกุฎของมาริโอเปลี่ยนเพศ
มึงกูทักษา กูจับยามัดคอมึงใช่ไหมคนมึงกับผู้ชายแล้วมึงก็ทุกข์ทรมานจนตาย
อ่า อ่า ไม่ กูว่าไม่แพ้ กูว่าผู้ชาย
อ้าว ครับตอนนี้อยู่กับผมนะวินเกียร์แล้วก็ เราจะอยู่ในช่องของ ThamnoxDgg ไม่เคี้ยๆไม่อ่านว่าอะไรวะ
ทำน็อก
อ่ะเปิดให้แล้ว
G X D G G ทำน็อก X D G G หรือเรียกสั้นว่า ไม่ต้องสนหรอกไม่ต้องสนชื่อหรอกรอบนี้ตัวอะไรวะ
มีน้องโกโกว่ากับเฮียต้า
โกโก้ว่ากับเกียต้าตรงนี้มี3เครื่องนะเว้ย
ห้ามเก็บเทปนะเทปกูต้องเก็บเพราะว่ากูจะได้หิวพวกมึง
อยู่ตรงลิฟต์1อัน
เฮ้ยเฮียเพียต้าเห็นกูเดี๋ยวก่อนกูลากผีให้มึงแล้วนะน้อง
ปัญญาอ่อน
เนี่ยตรงเนี้ย1อันอะ
ไหนวะ
เนี่ย
โอ้ยเฮียดีว่ามีแรงงานทาสเพิ่ม
ไม่ทำ quest อะไป
จำไว้เสมอนะจ๊ะได้เบรกลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ที่เราควรเข้าคือลิฟต์ที่เราออกมาจำไว้ในที่ต้น
พูดอะไรนะพูดใหม่อีกทีดิ เสียงมึงขาด
จำไว้ที่นะจ๊ะเบรกห้ามซื้อด้วย เดี๋ยวยืนตรงนี้หน่อยใช่ไหมห้ามซื้อ เดี๋ยวที่รัน
ไม่โดนตีนมัน
ไอ้ต้องไม่ต้องจ้างหน้ามันเหมือนที่กูทำไม่ใช่ไม่งั้นมันจะอาฆาตพยาบาทแล้วเอาตัวเฮียมาให้กู
จ้องหน้ามันไม่จ้องหน้ามันจ้องหน้ามัน
ต่อย
หน้าต่อยเนี่ย หลายครั้งนะ
เอาละธันวาไอ้ปัญญาอ่อน
ใครมาวะ
พวกกูเล่นไปด้วยโวชั้นสองเข้าไหม
เข้าดิออกมาออกมา
อ้าวเอาเข้ามา ได้กัดเพื่อน
ออกมาออกมา มึงถ้ามึงได้กูเพิ่มมึงจะรู้เว้ยว่ากูนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก
กดง่ายๆไอ้กดง่ายๆคือห้ามซื้อของจากร้านของสาวว่าเราจะล่าเฮียนั่นเพื่อได้ตุ๊กตาที่ได้
ประกาศห้ามซื้อห้ามซื้อห้ามซื้อเฮียอะไรทั้งนั้น
ห้ามซื้อเลยไม่งั้นจะโดนอาฆาตพยาบาทเลย
มึงต้องจ้องหน้ามาด้วยกัน
แล้วบอกเจม
โอเค
ระวังแล้วบอกตัวเองแล้วบอกไว้ด้วยว่า
มากัน
ถ้ามึงเอาตัวเฮียมาขอยึดตูดแล้วกัน
กูจะเปลี่ยนเป็นกวางกูเป็นเฟอร์รี่
เออรีบห้ามแม่
เป็นกวางเลยดีกว่าวะกวาง3ตัวน่าจะดี
เจ๋ง กวางสี่
ทิชชู่
ไม่เอาวะ
ได้ที่ไหน ทิชชู่ปะทิชชู่มันวิ่งเร็วกว่ากวางนะเว้ยคันวะแล้วมึงก็ buff speed ชาวบ้านได้กู skill อะ
งั้น
ทิช
ก็ buff
นาวินมึง buff
ชู่มันดีกว่ากวาง
เอา
งั้นนาวินมึง buff
คอนเทนต์ดีกว่า
buff พ่อ
คอนเทนต์ดีกว่า กวาง3ตัว
ปัญญาอ่อน
ควย คอนเทนต์
คอนเทนต์
อย่าเลยอ่ะ
เรามันจะว่า
มึงจะพวก
วันเดี๋ยวตัวว่า
มึงจะไม่รอดกัน
อย่างแรกคือห้ามเก็บเทปสองคือห้ามซื้อของจากร้านหันษาเพราะว่าเราจะล่ามันแล้วก็เทปคือเป็นความสามารถกูร้อยเทปก็หิวมันได้บอกไปน้องฟางเห็นกู ไอ้เนี่ย
น้องกวางกวางน้อยกวาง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 
กวางมันไล่ใครวะ
มันหันกลับไปแล้วอะ
ยึดเลยยึดเลยตรงนั้นน่ะ2ตู้เลยน่ะ
ตรงไหนอะ
ตรง
ตรงกลางมีตู้ปะ
ไม่มีอ่ะไม่รู้อ่ะด้านหลังกู2ตู้เลย
ขนาดหรอ
รับลักกี้มี
น่าฝั่งขวาฝั่งขวาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยกูแบบเลยครับ
อีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวกูระเบิดตู้เอง
ที่อะไรนะไม่ฟัง
อย่าเพิ่งระเบิดกู
ไหนวะ
น่าฝั่งซ้ายอ่ะ
อยู่ตรงกลางมึงอย่าเพิ่งระเบิด
ตรงไหน
ฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะเครื่อง2เครื่องเลยนะ
ไป
อาวินเทปสอง
เออเดี๋ยวเก็บโอ้โหมีน้องกวางด้วยใครกลัวอะไรควาย
เดี๋ยวตอนนี้กำลังหา
มึงอย่าล่อมันมากูปั่นเครื่องอยู่
กูไม่ลอกไม่ใช่ธันวา
เออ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 
ถ้ามันเห็น กูแล้ว
กูโดนเฉยเลย
ไม่เกี่ยว
ถ้ามันจะมาบอกกูด้วยกูจะได้ออกทัน
อันหนึ่งกู เดี๋ยวไอ้ธันวาโดนตีอ่ะ
ใช่
เออแค่มาโดนตี
มึงนี่มันโง่จริง
เพิ่งเห็นเหมือนเพิ่ง
ชั้นแรก
กูเพิ่งเห็น
ด้วยพระม่วงเนี่ยกูไม่มีเครื่องให้ปัด
เราต้องระวังหน้าระวังหลังเลยถ้าเราเป็นมันแบบ โอ้เป็นซูเปอร์พาวเวอร์เลยมึงเฮ้ย
เดี๋ยวลองทางกูแล้วกันกูตายละกูโง่อยู่
ระวังระวัง
กูยิงเล่นงง
เล่นสเต็ปจุ๊กโอ้ยแม่
กูได้บับ ใครโดนตีวะใครโดนตีวะ
กูเนี่ยแหละ
กูขอปั่น
กูขอปั่นกูขอปั่นกูได้มะม่วง
โอเค
ไม่ใช่มะม่วงปั่นเลย
กู
ไอ้ขวย
เนี่ยยังไม่อยากใช้อุปกรณ์ของกันตายตั้งแต่ชั้นแรกมันใช้ได้แค่
นาวินห้องนี้ไม่เทปนะห้องนี้ไม่เทปนาวิน
ไม่ต้องไป save กูกูสบายดีไม่ต้องไป save กู ก็บอกว่ากูสบายดี กู speed เท่ามึงอะธันวากูสบายดีบอกอยู่ ระวังระวังไปทางพวกมึงอะ ธันวาเข้ามา
มันมา
พุ่งหนีเลย
เออบัฟ กด skill ไปนะ เอออย่างนั้นแหละบัฟทำเดี๋ยวให้เพื่อนแล้วมึงก็ตายห่า
เฮีย
ใครวะ
เฮียอะไรนะเฮียอะไร
กูว่ากูเล่นทิชชู่ได้มีประโยชน์กับทำลายเยอะเลยวะ
จ้องหน้ามัน จ้องหน้ามัน
ไอ้กาก
ไอ้กายกาก
นาวิน
ระวัง
มันถ้ามันได้ดอกไม้แล้วมันจะได้มันคือมันจะ
research เหมือนเป็นเหมือนหลอดวิจัยถ้าได้ครบ100%มันจะได้ตุ๊กตาซึ่งไอ้ต้นอยากได้นั่นแหละเป้าหมายของพวกเราคือการช่วยให้น้องตรงๆได้ของที่โคตรดี มันทำให้ต้องดูดีและดูฉลาดถึงแม้มันจะเป็นโง่ถ้าเจอของฮิวบอกกูด้วยนะเฮียกูฮิวเตงไม่ได้
กูว่ากดตัวฮิวมาเล่นดีกว่าน่าจะมีประโยชน์กับไอ้นาวินกว่าเยอะเลย
เออ
กูไม่ได้หายง่ายนะเว้ยเฮียกูเล่นมันเดือนไหวได้นะแล้วก็อย่างที่สอง
เดี๋ยวกูโชว์เล่นวันเดียว
ถ้ากูตายเพราะว่าพวกมึงแย่งฮิวกูกูจะเล่นตัวที่มันฮิวตัวเองเดียว อุ้ย
ได้ช็อกโกแลตมาวะ
เจอ
มึงไม่ต้องงงหรอกไอ้นาวิน
หายกุ้ง
มึงเล่นตัวที่ฮิวตัวเองได้สำหรับกูมันธรรมดามัน basic เว้ยแต่ไอ้สองหนอนั่นน่ะ
กูยังหา
บัญชาจะหาย
เฮ้ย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 
กูโดนไล่
ไม่น่า
เฮ้ยเฮ้ย มากูล่อมาแล้ว
แล้วมึงเออมึงหลุบตรงที่น่ารักจัดเลยโอเค
ทิชชู่โดนทิชชู่ตี
ที่ธันวามึง
ที่เจ็บ
ไอ้หลอดกดใหญ่กว่า แล้วที่เหลือก็รอหน้าลิฟต์ออกมา เดี๋ยวกูระแวงหลังให้
ไปครับแบบตกใจหมด
โอ้ยเหี้ยตกใจ
นาวินโดนทีเดียวมึงตายเลยน่ะ
เออกูได้ที่ฮิวแล้วแล้วก็อย่างกูมีของกันตายด้วยที่ทำให้ช่วยกูได้หนึ่งรอบ
อ๋อ
เออ
ซึ่งกูไม่อยากใช้ในชั้นนี้
ผี
ไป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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป
ไม่ใช่ผีกุ้ง
ค่อยๆค่อยๆตามหลังไปเดี๋ยวมันรู้ตัวแล้วมึงลองโดนสอย
มึงรู้บอกมึงรู้
อ้าวเฮียมีความพุ่งไปโดนสอยแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูโดนนี่แม่งตีหลอกกูแต่เดียวกูรับไม่ทั้งแม่งกูเก่งพอเว้ย
โง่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 ไอ้โง่ไอ้โง่โอ้ยไอ้โง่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 มึงทำให้กูเสียหน้าหลายรอบแล้ว
มึงไม่ควรพูดเลยมึงเลือดรถคนเดียวใน
มีแค่สองมีแค่อันเดียวที่เราเลือกได้เพราะอีกอันหนึงเป็นการลดราคาร้านค้าหันสับเป็นดี
หน้าไอ้
ร้านค้าคุณสำรวย
ราชาคุณสำรวย
เป็นดีแล้วสำรวย
เดี๋ยวอันนี้แดนดี้สำรวยฮะเป็นเหมือนเดิมแล้วน่ามาแล้วนะ
อ๋อ
อุ้ย
กูกำลังไล่เก็บที่มึงควรใช้ในการหนีแล้วกูจะแดกหมดเลยกูก็ได้เทปสบาย
เหมือนมีคนเดินเล่นอ่ะเหมือนมีคนเดินเล่นไม่ยอมทำ quest เลย
กูไล่เก็บเทปอยู่เพื่อนเอาไหมถูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่มึง
เลย
ไม่ใช่มึงไอ้มึงยังพอว่าได้อยู่
เป็นทิชชู่เป็นทิชชู่มันแคมป์อยู่
ทิชชูแม่งอีแคมป์ ลุยแคมป์ตอนนี้กูไล่เก็บ
ไอ้โต้งตรงไอ้โต้งทิชชู่ไอ้โต้ง
กูเจอ คนกู
เอาชิบหาย
ใครโดน
ใครโดนตี
อ้าวอ้าวไอ้โต้งออกมาดิ
ไหวไหมนะ
เมื่อกี้กูไปเล่นกับไอ้
โอเคโอเคกูยอมเสียหนึ่ง
อยู่ไหน
มันจะได้ครบไอ้เหี้ย
อยู่นะกูกูจะฮิวไอ้สัส
ไอ้โต้งมึงเหลือหลอดไอ้โต้งมึงเหลือหลอดเดียวไอ้เหี้ย thank you นาวิน
สองหลอดสองหลอด
กูเห็นไอ้ต้องเหลือสองหลอด เพราะกูเป็นสตรอเบอรี่ยัน
กูปั่นเครื่องสายอยู่นะใครปั่นเครื่องสี่บ้าง
ปั่นอยู่
โอเค
จ๋า
ไม่รู้กูกระทืบแล้วกูโดนไล่มาเนี่ย
ต้องเข้าผีธันวาเดี๋ยวกูเข้าผีให้กัน
นาวินมองให้กูด้วยตรงนี้กูมองไม่เห็นมุมมัน
ไอ้ด้านนี้นะ
มุมมันมืดอะไรตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวกูสังเกตกู
ไหนใครบอกจะลอยกูวะ ใครบอกว่าจะลอยกูอ่ะไอ้สัส
ไม่
อืม
กูไม่ได้บอกนะจ๊ะ
ไม่หลอกกัน
เหลือน้องธันวาเราหน้าลิฟต์ที่เรานี่คือลิฟต์ที่เราออกมาใช่ปะ
ธันวามึง
ไม่หลอกกัน
เออ
ไม่รู้
ได้หลอกกัน
รีบเข้ารีบเข้า รีบเข้า
วิ่งอยู่เพื่อน
กู
ปล่อยให้มันมามันเข้า
มึงดูนี่
ไอ้สัตว์เหี้ย ไม่เกลียดคิวมัน เออดูจัดเลย
ทำไมไม่โดนตีวะไม่รู้จริง
ซื้อนะ
โอ้ย
อุ้ย
ด่า
ไอ้นาวินกูซื้อผ้าพันแผลได้ไหมกูอยากได้มากเลย
เดี๋ยวกูฮิวให้ไหมล่ะ
โอเค
อยากซื้อมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูฮิวให้มึงเหมือนหนึ่งได้กูฮิวให้มึงตอนนั้นนะเพราะว่าถ้ามันมีอย่างที่กูบอกมีโอกาสได้การฮิวแล้วมึงจะฮิวเดียวสามคนเลยแม่งพวกมึงจะ happy แล้วก็เต้นแล้วก็เสียเรื่องใหม่
อยากซื้อจังเลยอ่ะซื้อไม่ได้
อย่ามาบอกกูมึงไปบอกธันวานุ่น
อยากซื้อจังเลยอ่ะ
ถ้ากูไม่ติด
อยากขึ้นฝั่งจะคุณสำรวย
ถ้ากูไม่ติดเล่นแล้วกูจริงจังอะรับประกันเนี่ยกูแทบไม่โดนตี
อยากซื้อจังเลยอ่ะ
กูขอให้ไม่เจอแมว
เครื่องสอง
เออจะ
เจออะไรบ้างเจออะไรบ้าง เฮ้ยทำไมทำไวจังวะ
เป็นอุปกรณ์สุด epic ของวีวี
อะไร
มันไวจัดอ่ะ
ผี ผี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 
ผีหนึ่งใช่ไหม
ตู้ที่กูเคย สิบวิ
เรียกว่าอะไรไอ้ผีนี่
ถ้ามันสิตู้มึงห้ามไปกดไม่งั้นจะแตกมึง
แล้วจะรู้ได้ไงว่า
มัน
เครื่องไหนเออเดี๋ยว
มันจะมีคนที่จะพูดว่า
เออ ตัวเหี้ยอะไร
โคเจโค
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอหมา โอหมาต้องเรียกมันสับสนเอาสารเรียกชื่อมันพูดแบบนี้
ไอ้เหี้ย
โคมันวิ่งตามกู
เป็นหมาที่น่ารัก
หน้าตาไม่เหมือน
เป็นหมา
หน้าตาไม่เหมือนหมาเลยหน้าตาเหมือนไดโนเสาร์มากกว่าไอ้สัส
ธันวาเหมือนเพื่อนมึงเลยอ่ะเหมือนมึงเลยอะธันวา
เพื่อนมึงก็
ตื้อดื้อ
ไอหมานี่ทำอะไรไอหมาพอสามารถมันคืออะไรวะ
วิ่งเร็วอยู่มันวิ่งเร็วอยู่มันวิ่งเร็วมากอยู่
เราไปแบบมันจะวิ่งเร็วเท่า วิ่งเร็วที่ผ่านไปพ่วงอ่ะเท่าอีกกระโจกเลยมันเยอะกว่า
กูเจอกล่องยาใหญ่
เออให้พวก
ใครจะเก็บมา
ให้พวกให้
ให้นาวินเอาให้นาวินเอา
ไม่
เออไม่เออไม่ทันแล้วกูเก็บมาแล้วเมื่อกูเก็บมาแล้วเมื่อกี้แม่งมีตัวไล่กูสองตัว
ไอ้โต้ไม่ โต้ไม่โดนตีบ่อย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้เพื่อนอีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนอีกเครื่องหนึ่งใครปั่น กูปั่นเครื่องสาม
หาสิ
เครื่องปั่น
หาสิ
ผีเหี้ย
เครื่องสุดท้ายแล้วเพื่อนเครื่องสุดท้ายแล้วเครื่องสุดท้ายแล้วของกูไปรอเลย
ผีมันเล่นกู
นาเวนเมื่อกี้ไงกันที่กูทำแบบเมื่อกี้วะ
สวย
งั้น
อยู่หน้าเล็บแล้วแบบอย่างเงี้ย
ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอยไอพวกจนนี่กูใช้
เสร็จกันมาบอย
skin เติม
โทษทีว่ากูมีกล่องยาใหญ่
เนี่ยฮิวรวมเป็นไงฮิวรวมแล้วมึง happy แล้วมึงก็เสียเลือดใหม่
ฮิวรวมฮิวรวมฮิวรวมโคตรคุ้มอ่ะฮิวได้3
กูบอก
คนอ่ะ
ไม่ใช่ถ้าเกิดไฟดับขึ้นนะพวกเราจะตามติดเด็กกันเลย
เอาไอ้เหี้ย
มึงจะกลายเป็นแสงนำทางที่แม่งน่ากลัวพอแสงผีอะ
ไม่กูไม่ใช่แสงนำทางกูกระสือ
ต้องใช้
โอ้ย
ครับ
ไฟคู่เลยอ่ะวางแล้วก็ไฟอ่ะแดงทั้งนั้นเลยแบบแดงแบบแดงเลยอ่ะ
อะไร
นี่ไงมันมีไฟพิเศษด้วยนะเว้ยว่า
กูจะมา เองเดี๋ยวกูปั้นเอง
โหแม่ง
ถอยไปเดี๋ยวกูปั้น
ไฟ
มันมากูบอกให้ถอยเดี๋ยวกูปั้น
ไม่ใครว่ายัง
ไหนแล้ว
ไม่ใครว่ายังกากเลย
ไม่โคตรกาก
หรอ
เมื่อกี้มึงยังไม่ใครว่ายังกากเลย
ไม่ตรง
ใครโดนไล่ใครโดนไล่
กู
ไม่ใช่ฉัน
การเลยเมื่อวานหมกเรื่องการอ่ะ
โอ้หนึ่งกี่คุณ
ไม่ได้
โอ้ห้าชั้นละ
มาเรื่องตรงนี้
เฮ้ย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 แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
อันหน่อย
เฮ้ย สัตว์สัตว์จริงๆไม่กดออกให้กูไม่กดออกให้กูกด
ธันวา ธันวาโดนเลย
E แล้วไม่กดออก
มึงต้องกดออกเอง
ก็ใช่ไงกด E แล้วไง เออกด E สอง
แล้วมึงตายไหม
ไม่ตายกูเหลือเลือดหนึ่ง
นาเวนมีตัวไล่กูอยู่มีตัวไล่กูอยู่
เสร็จแล้ว ไปชินว่ากินกับกราฟิกสูงเกิน รอให้เพื่อนมาช่วย ดูแล้ว
คนโง่เลย
แต่โดนตีสองรอบ
อย่าธันวาไปตรงนู้นมีตรงนู้นมี
ตรงนี้ก็มีเพื่อน
มึงนี่มันโง่จริงๆ
กดออกแล้วเพื่อนกดออกแล้วกดเข้าใหม่มันก็ต้องมีมันมีรออ่ะ
ตรงนี้เพื่อน
กดมันไม่ได้กด E ออก
กดอะไรออกอ่ะ
เกือบ
มึงเห็นนี่มันมีให้กดหยุดไหมนั่นแหละกดตรงนั้นซะ
กดฮะมันคือหยุดไม่ใช่หรอหยุด
เออนั่นแหละกดหยุดอันล่างนะมึงกดซะแล้วมันทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้น
มา น่าอร่อยพี่ทำไมพี่อร่อยขนาดเนี้ยพี่
เดี๋ยวกู
เป็น เล่นอะไร
เออกูลืมทำแมปอันนั้นเลยวะเดี๋ยวไปทำ
เขาแบบปัญญาอ่อน
เพื่อนหนูก็เปิดแอร์
เอ้า ก็แมปคอนเทนต์มึงนั่นแหละไอ้ควาย
ทำแบบได้แบบทำแบบให้ตัวเองลำบากทำแบบให้ตัวเอง
ลำบากอะไรกูทำในชิคกันไทกัน
ไม่ทำแบบให้ทำให้กูลำบากทำแบบให้กูปวดหัวจะขึ้น
กูเก่งไง
รู้สึกมีคนโดนไล่บ๊ายบายกูเข้าลิฟต์กูสบายอะ
สบายควายเมื่อกี้มึงเกิดโดนลิฟต์หนีบตายไอ้เหี้ย มึงดูหน้ามัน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 ขอคายของโคตรขยะเลยอะ
คือ เดี๋ยวคุณสำรวจไม่ happy ไม่เอา
ขอต่อยได้ไหมขอต่อยหน้าทีหนึ่งได้ไหมน้ำหน้าแบบเนี้ย
ไอ้นาวินมันตีเท่าไหร่วะ
ตีทีเดียวตาย
ไอ้คุณสำรวจนะ
เออ
ทีเดียว
ไม่ตาย
ตายตายเลย
นั่นแหละมาล่ามัน
ตาย
ไม่ใครว่ายังกากเลยไอ้เหี้ย
ตายเลยครับตายเลยไม่รู้มึงได้ยินเสียงใครอะ
อังกฤษ
ของการช่วยไม่ได้กูสำรวยอะ
ขอไอ้โต้งแหละ
ฮะ
แต่ว่านี้ไอ้โต้งใช่ไหม ตัวขโมยของหนึ่งขโมยของหนึ่ง
โอ้โหน่าเกลียดมาขโมยของแล้วกูมีแต่ของกากเลยโทษที
กูมีแต่ของดีๆ
แล้วกวางหนึ่งขโมยของแล้วก็กวาง
กูมีแต่ของด
วายี ไอ้กันขี้หดแล้วยากูสบาย
ๆกูเจอลูกอมสีลุง
แล้วก็มีเดี๋ยวนะไม่มีโอเคนะ
กูเจอเครื่องหนึ่งอ่ะ
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
มันมา ฮะอ่ะ
อย่าล่อมันมานะ
กูจะรู้
กูบอกว่าอย่าล่อมัน
ใครรออ่ะ
ที่กวาง
ไอ้เหี้ยกูโดน
เรา
กูว่ามันต้องมีคนตายว่ะ
เฮ้ย
น่ะไอ้น็อตได
กูว่ามีคนตายว่ะสภาพนี้คนตายแน่เลย
โง่มึงตาย ไม่กูเนี่ยเสียคนในงาน
เฮ้ย
ไม่ใช่กูเว้ย
ใครล่อมาทางนี้วะไอ้การ์ดมึงล่อทำไม
ล่อไอ้เหี้ยอะไรมันเดินไปเองกูเดินวน
มึงเดินวนตรงนี้ทำไม
ใครโดนตีใครโดนตี
เต็มหมด
โกไม้โคตรกากเลยไอ้โต้ง
เราไงกาใช่ไหม
อ๋อมา เล่นตุ๊กตา
ไอ้นาวินมาช่วยมันหมดวะ
กดนาวินแม่ง mission กดนาวินแม่ง
เทปหมด
Mission Impossible ไอ้เหี้ย
เทปหมดอดล้างตูด
เฮ้ย
รีบปั่นแล้ว
เออ
กู
ตรงเขาเนี่ย
เครื่องสุดท้ายอยู่นี่นะ
กูเจอ
ปั่นอยู่
เออปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
รอให้กูหน่อย
ไม่
ใหม่อะไร
เอาไว้
จะตายแล้ว
เอาอยู่ไหน
โตมึงก็อยู่เฉยๆดิ
มึงแค่อย่าเดินมั่ว
เออ เอออย่าเดิน
แม่งเดินง่าย
ไอ้โต๊ะ ไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะไอ้
ตีแล้วไม่รู้ เดี๋ยวโดนจับเลยอะ
เสร็จแล้วนะ
มึงก็ไม่ล่อมันมาเนาะ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วบอกไปก่อน
โอเค
อุ้ยเฮียมีแต่ป๊อปปูล่าเก็บอินิกมาไม่ได้ต้าโดนตีเฉยเลย
ไอ้โต๊ะตายยัง
ยังอยู่ยังอยู่
สบาย
อย่าเอ้ยตายตายตาย
เออ
ตายเรียบร้อยไอ้เหี้ยต่อหน้ากูเลยมึงแม่งเดินมั่วชิบหายเลยไอ้โต๊ะ
ไม่มีกูซื้อไม่มี
ตาย
stamina
อันนี้อะไรวะ
ตัวมาเล่นโง่เฮียไม่เล่นแต่คนอันเดียวไม่แอบดีๆเฮียแม่ง
เออแทนที่พวกมึงจะมากองกันแล้วแบบให้ใครเลือกจะเยอะไปอันนั้นไอ้เหี้ย
อันนี้อะไร
กูหาพวกมึงไม่เจอไง
กูเมื่อกี้กูเดินตามหลังมึงเลยนะ ติดแบบจะติดมึงแล้วนะเมื่อกี้ก่อนที่มึงจะโดนไล่โดยถ้วยน้ำชาไล่กูเดินแทบจะติดมึงแล้วนะ